คุณโชคธนโชคและคุณแอ้วันวิสาครับ ถ้าทุกคนพร้อมแล้วนะครับจะเริ่มที่คุณโชคนะครับกับเพลงล่องเรือหารักเชิญครับ
ล่องเรือมารัก สักคน รวยหรือจนให้ใจรักแน่ เจ็ดย่านน้ำและลอยลำแคว สอดสายตาแล หายิ่งรักจริงหนึ่งนาง พี่สมสารหารักบ้าน ไกล มีสาวใดให้ทานรักบ้าง รูปไม่สวย ไม่รวยสตัง เชื่อเถิดนางพี่นี้รักเดียวใจเดียว น้ำคู่เรือเสืออย่างคู่ป่า ดาวคู่ฟ้า หินผาคู่ภูเขาเขียว พี่เป็นหนุ่ม นอนกลุ่มแด เดียว ไรคู่เกี่ยว กอดเรือเววา หนุ่มชาวเรือผิวเนื้อกลาน ลม ทนระทมระทมน้อยนา จอดท่าไหน สาวไม่นำพา วาสนา มีน้อย ลอยไป ตามเรือ
โอ้โห หวานมากๆเลยอ่ะแต่ยังมาฟังเพลงสตริงกันบ้างเพลงนี้หลายๆคนรู้จักดีครับคุณแอ้กับแววตาเชิญครับ
แววตาของเธอ เปลี่ยน ดูแล้วมันช่างเย็น ชา ใจเธอก็คงเปลี่ยน วันที่ใครอีกคนเข้ามา เปลี่ยนไป ไม่เหมือนคนเก่า ที่ฉันเคยเป็นเงา ในแววตา ได้เห็น ก็ได้แต่เรียนรู้ว่า ฉันเหลือเวลา ไม่มากเท่าไร เธอมองที่ฉัน ไม่เหมือนเวลาที่มองเขา เธอมองดูเขาเหมือนรู้ใจกันมานานตาเธอมันฟ้องว่าเขาเป็นคนที่เธอฝันและฉันก็เป็นทางผ่าน เป็นวันวันในชีวิต เธอ และฉันก็เป็นทางผ่าน เป็นวันวันในชีวิตเธอ
ยอดเยี่ยมอ่ะ หนึ่งร้อยหนึ่งโหวตวัน ดับเบิลยู ครับเป็นหน้าที่ของคุณแล้วนะครับคุณโชค หรือคุณแอ้ เชิญโหวตครับ หนึ่งร้อยหนึ่งคนวัน ดับเบิลยู ทำหน้าที่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเขาเลือกแล้วว่าใครได้หนึ่งคะแนนของเขาไปเอาละครับขอดูคะแนนครับ อืม อืมหกสิบหกต่อสามสิบห้า ผมขอดูเงินครับ และนี่คือข้อเสนอของ The Winner Is นะครับเงินสด ห้าหมื่น บาทจากธนาคารกรุงศรีนะครับ คุณแอ้ครับ
ค่ะ
คุณมั่นใจไหมว่าสิ่งที่คุณทำเมื่อกี้นี้จะได้ใจของคณะกรรมการของเราครับ
เอาจริงๆนะคะ
ครับ
มันก็ไม่มั่นใจร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ว่า ตัดสินใจมาตั้งแต่บ้านแล้วค่ะ
ตัดสินใจมาว่ายังไงครับ
รอบนี้ไม่กดแน่นอน
ทุกคนได้ยินแล้วนะครับ คุณโชคครับ
ครับผม
ด้วยประสบการณ์ที่ยาวนานแล้วก็ได้ถ้วยมาเป็นร้อยๆใบนี่มีคำแนะนำให้กับ คุณแอ้หน่อยไหมครับ
ครับน้องแอ้
ค่ะ
พี่ว่าน้องเอาเงินกลับบ้านดีกว่า นะ
ค่ะพี่หนูตัดสินใจแล้วค่ะยังไงก็ไม่ค่ะ
ถ้าน้องไม่พี่ก็ไม่เหมือนกัน
โอเคค่ะ
โอเคฮะคิดดีๆนะครับ ผมจะนับถอยหลังจากสาม สิ้นสุดการนับถือว่าหมดสิทธิ์ในการหยิบเงิน ห้าหมื่น บาทก้อนนี้นะครับ ผมจะเริ่มนับแล้วนะครับ สาม สอง หนึ่ง คุณโชคกับข้อเสนอ ห้าหมื่น บาทครับ โอ้โหนั่นแปลว่าผู้ชนะในรอบนี้คุณแอร์ เราจะมาดูกันนะครับว่าการตัดสินใจครั้งนี้ของคุณโชคถูกหรือผิด ขอดูผลโหวตครับ พวกเขาเลือกคุณโชคนะครับ
ขอบคุณมากค่ะนาชา
พวกเขาเลือกคุณโชคนะครับ รู้สึกเสียดายไหมนะครับ
ก็รู้สึกเสียดายแต่ไม่เป็นไรครับ ตัดสินใจแล้วต้องยอมรับสภาพครับ
<laughs> น่ารักมากเลย แต่วันนี้นะครับ ถึงจะตัดสินใจผิดพลาดแต่คุณโชคไม่ได้กลับมือเปล่าคุณโชคได้ ห้าหมื่น บาทครับ ขอบคุณมากครับเสียงดังๆเลยครับเชิญครับ